ครับสวัสดีครับ วันนี้จะพามา พูดถึงการปัจจัยต่างๆที่มีส่วนต่อการขยายผลของลูกนะครับของผลเมล่อน รอบนี้ จากการ ผมได้ทำการ ทดสอบการไว้2แขนงก็จะมีต้นหนึ่งที่ผสมละช้ากว่าเขา ก็คือต้นนี้ครับ ซึ่งจากการผสมช้ากว่าเขา กลายเป็นว่า ทรงของลูกเนี้ย ทรงสวยสุดแล้วก็การขยายลูกเนี่ยทำได้ดีอัตราการขยายดีกว่าเขาเลย ผมก็มานึกย้อนว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่ว่าทำให้ตัวนี้มันขยายได้ดีกว่าเขา ก็การขยายผลของลูกเมล่อนเดิมทีก็จะมี 3-4 ปัจจัยครับก็คือแสงแดด แล้วก็สภาพต้นที่สมบูรณ์แล้วก็น้ำปริมาณน้ำ พวกปัจจัยต่างๆอย่างเงี้ยทุกอย่างก็จะเหมือนกันหมดเลยเพราะว่าอยู่ในโรงเรือนเดียวกันระบบน้ำเดียวกัน สิ่งที่จะต่างจากต้นอื่นก็คือ ต้นนี้ผม ตัด ตรงกลาง เพื่อจะไว้2แขนง ทำให้ ระยะเวลาในการรอ ผสมเนี่ย มันช้ากว่าเขา แต่กลายเป็นว่ามันขยายได้ดีกว่าเขา ซึ่งตอนนั้นผมก็นึกอยู่ว่ามันเป็นที่อะไร ไอ้ลูกเนี้ยเห็นไหมว่า อันนี้หลังผสม8วันเอง ขนาดใหญ่กว่ากำปั้นคนละ แล้วก็ ลองชั่งน้ำหนักให้ดู นี่นะ เดี๋ยวรีเซ็ตก่อน ประมาณนี้5ขีดกว่าๆลูกนี้8หลังผสม8วัน ทีนี้มาลองเทสกับ ลูกนี้แล้วกัน ลูกนี้ หลังผสม5วันเอ้ยหลังผสม13วัน น้ำหนักอยู่ที่6ขีดนิดๆก็เนี่ยครับ แล้วก็ ดู ลูกนี้ลูกอันนี้หลังผสม12วัน โอ้ เท่านี้เอง กลายเป็นว่า เจ้าต้นนี้ แซงเราด้วยซ้ำ ผสมช้ากว่าเขา 5 วัน โตแซงแล้ว ก็มานึกย้อนทีมันจะต่างกันตรงที่ ช่วงที่ผมพ่นปุ๋ย พวกปุ๋ยเร่งดอก ปุ๋ยบำรุงดอกอันนี้ครับบำรุงแขนง ผมพ่นตอนที่ต้นมันออกแขนงประมาณ 6-7 ผมก็ตั้งใจว่าผสมแขนงที่ 11 มันจะมาพอดีไง มันก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ โดยลูกที่ออกมาผสมอ่ะมันจะเป็นทรงไม่ค่อยรี เท่านี้ อันนี้ทรงเนี้ยทรงดีต้นเดียวกัน ต้นอื่นเนี่ย มันจะเป็นทรง ออกไปทางแนวกลมๆหมดเลย แล้วอัตราการขยายเติบโตเนี่ย มันจะช้ากว่า ก็ ลองไปถามพี่ๆในกลุ่มดูเขาบอกว่า การพ่นปุ๋ยเนี่ยเราต้องกะระยะแขนงให้มัน ก่อนถึงแขนงที่ต้องการเนี่ยประมาณ 7 วัน เพราะว่ามันได้สะสมอาหารความสมบูรณ์ของต้น ออกมาในการสร้างแขนงเนี่ย ให้พอดี มันจะใช้ระยะเวลา 5-7 วัน ซึ่งช่วงนั้นที่ผมพ่นไปอ่ะไอ้แขนงที่เราเล็งไว้อ่ะ มันยังดึงปุ๋ยมาไม่ได้เต็มที่ ในลักษณะนี้ ส่วนไอ้ต้นเนี้ย มันใช้ ไอ้วันที่ผมพ่นไปอ่ะ เรายังไม่ได้ผสมไงเพราะว่าต้นมันแขนง มันยังไม่ถึงข้อที่ต้องการ มันจะช้ากว่าเขาที่ผมตัด ก็เลยกลายเป็นว่า แขนงเนี้ย มันเลยเก็บความสมบูรณ์อะไรได้ดีกว่าลูกที่ออกมาก็จะเป็นทรงรีๆอย่างนี้ แล้วมันจะขยายได้ดีกว่า ก็เลยกลายเป็นว่าต้นเนี่ย โตเอาโตเอาโตเอา อันนั้นผสม8อันนี้ผสม6นี่ก็ทรงเดียวกัน จะมีอีก ต้นนี้ก็จะเป็นอีกต้น ที่ ผสมช้ากว่าเขา เพราะว่าไอ้ต้นเนี้ย เดิมทีผมยกเข้ามาเพื่อปลูกทดแทนต้นอื่นที่ติดเชื้อไวรัสอะไรแล้วผมยกออก อันนี้เป็นต้นสำรองที่ผมเพาะไว้ ตอนแรกๆเนี่ยต้น รีบ แข็งมาก มันเพิ่งมาขยายโตเนี่ย ตอนหลัง ข้อนี้ก็เป็นข้อที่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 15 16แขนงที่15 16เนี่ยเพิ่งผสม อันนี้หลังผสมไป ช้ากว่าลูกเมื่อกี้หน่อย อันนี้ประมาณหลังผสม5วัน เนี่ยทรงสวย ก็คือมันสามารถดึงสารอาหารที่ตอนเราให้ปุ๋ย บำรุงดอกบำรุงแขนงเนี่ย สะสมได้ดีกว่า ไอ้พวกแขนงน้ำตาลเนี่ย จำได้ว่า มายาวมาก ทรงกระเปาะของผลเนี่ยก็สวย ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้คือที่วิเคราะห์กับพี่ในกลุ่มที่ทำเมล่อนกันด้วยกัน นะครับ ก็จะ อันนี้อีกต้นหนึ่ง ครับ ก็เลย อันนี้ก็เลย เอามาวิเคราะห์กันดูครับว่า ปัจจัยอะไรบ้างที่มันจะมีทำให้มีผลต่อการขยาย เจริญเติบโตของลูกช้าหรือเร็วเงี้ยครับ ซึ่ง ก็อาจจะเป็นการเป็นข้อมูลในการไว้ปรับปรุงในรอบต่อไปครับ ในการ ที่จะให้ปุ๋ย บำรุงดอกบำรุงแขนงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นพวกลิโพหรือผงชูรสหรือว่าเป็นปุ๋ยตัวกลางศูนย์ จะเป็นสูตร 0 5 2 3 4 อย่างที่เคยบอกไว้ ก็จะเริ่ม เราต้องกะไว้นะครับว่าแขนงที่เราเล็งเนี่ย จะ ผสมที่แขนงที่เท่าไหร่ เราต้องเผื่อล่วงหน้าลงมา7วัน 7วันก็ ตีไปคร่าวๆแขนงละวันนะครับ ถ้าเราเล็งผสมแขนงที่10แล้วก็เวลา มันเอาแขนงที่2 3 2 3แขนงที่3ปิดปิ่มพุ่งออกมาเนี่ย เราก็ต้องเริ่มให้ปุ๋ยตัว บำรุงดอกได้ละ เพื่อให้มันสะสมอาหารล่วงหน้า7วัน อันนี้คือคร่าวๆ อันนี้คือที่จะไว้ปรับปรุงในรอบต่อไป เวลาเราคัดลูกเนี่ยเราก็จะเลือกทรงที่มันรีๆอย่างเงี้ย มันจะรีกว่าแล้วมันจะ เจริญเติบโตได้ไวกว่า ขยายน้ำหนัก ต่างๆเนี่ยได้ไว อันนี้เป็นข้อวิเคราะห์เปรียบเทียบ ซึ่ง อาจจะถูกต้องหรือไม่ถูก อันนี้ก็ต้องไปลองทดสอบกันดูครับว่า จะได้ผลจริงหรือเปล่าใครมีข้อสงสัยข้อแย้งก็ ลองแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมาได้ครับเพราะว่าอันนี้เท่าที่ผมทดสอบแล้วมัน วิเคราะห์ตามสิ่งที่ทำไปแล้วผลมันออกมาอย่างนี้ ก็ มันเป็นตัวแปรเดียวที่มันต่างจากต้นอื่น ก็เลย ทั้งสองต้นทั้งต้นที่เราตัดแล้วก็ต้นที่มาปลูกแซมเนี่ย แล้วผลมันได้ต่างจากต้นอื่นก็ เราจะไปวิเคราะห์แล้วก็ปรับปรุงในรอบต่อไปให้มันได้ผลที่ดีอย่างเงี้ย โอเค อันนี้ก็เป็นข้อมูลไว้ในการ ปรับปรุงใครสนใจอะไรแลกเปลี่ยนข้อมูลไงก็ ลองไปทำกันดูครับโอเคขอบคุณมากครับ